สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสปอยหนังเรื่อง Blue my mind ค่ะ เริ่มด้วยเด็กน้อยน่ารักคนหนึ่งกำลังมองไปที่ท้องทะเลด้วยความสงสัย สักพักเธอก็ได้หยิบหินก้อนเล็กๆ เพื่อพยายามจะเขวี้ยงลงทะเลไป และได้ทำท่าทีเหมือนเศร้าใจกับอะไรบางอย่างที่อยู่เบื้องหน้า หลายปีต่อมาเด็กน้อยนั้นได้โตขึ้นมาเป็นมีอา สาวน้อยในวัย 15 ปี โดยที่ครอบครัวของเธอเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ มีอาต้องปรับตัวหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนที่เธอได้เรียนที่นี่เป็นวันแรก เพราะยังมีเพื่อนอีกมากมายที่เธอนั้นพยายามจะทำความรู้จัก มีอาได้มองไปที่เพื่อนกลุ่มหนึ่ง ที่ทุกคนต่างใส่ชุดสีดำ ซึ่งเธอก็ได้เดินเข้าไปหา เพื่อหวังทักทายพวกเขา แต่ทว่าทุกคนในกลุ่มกลับไม่ได้คิดที่อยากจะเป็นเพื่อนเธอสักเท่าไหร่ พอหลังเลิกเรียน มีอาได้กลับมาที่บ้าน แม่ก็สอบถามด้วยความเป็นห่วง เพื่อนๆที่โรงเรียนเป็นอย่างไรบ้าง มีอารู้สึกหงุดหงิดจึงพูดกับแม่ไม่ค่อยดี แม่ได้จับผมของเธอแล้วถามอีกว่าทำไมวันแรกถึงไม่สระผมไปเรียน มีอารู้สึกรำคาญ เธอจึงผลักแม่ล้มลงไป แต่เมื่อเธอได้สติต้องรีบอุ้มแม่ขึ้นมาเพื่อขอโทษ พอตกกลางคืนมีอาได้มาที่ห้องครัว พร้อมกับหยิบเกลือมาหนึ่งกล่อง เพื่อใส่ไปในแก้วน้ำจนหมดกล่อง แล้วเธอก็ยกดื่ม จนเธอนั้นงงกับตัวเอง ว่าทำไมถึงกระหายความเค็มขนาดนี้ จากนั้นเธอก็มาขอนอนกับแม่ เพราะคงจะยังรู้สึกผิดตอนที่ไปทำร้ายแม่ในตอนเย็นนั่นเอง วันถัดมาขณะที่มีอากำลังเดินไปโรงเรียน มีแมวตัวหนึ่งได้เดินตามเธออย่างไม่ละสายตา เหมือนได้กลิ่นอะไรแปลกๆที่ติดตัวเธอมาโดยตลอด พอหลังเลิกเรียนกลุ่มนักเรียนที่มีอาเคยทัก ก็ได้ลองมาคุยกับเธอ โดยมีเจียน่าหัวหน้ากลุ่ม และเจียน่าก็ได้แนะนำตัวให้มีอาได้รู้จัก แถมยังบอกอีกว่าถ้าอยากจะเป็นเพื่อนกับพวกเรา เธอต้องดูสวย แต่ห้ามทำเหมือนว่าตัวเองนั้นฉลาด แต่เจียน่าเธอก็ได้ชวนมีอามาที่บ้านของเธอ ทั้งหมดได้พูดคุยเรื่องหนุ่มๆด้วยกัน โดยที่มีอาเธอก็ตั้งใจฟังเอามากๆ สักพักเจียน่าก็ได้เปิดหนังโป๊ให้มีอาได้ดู ซึ่งก็ดูเหมือนว่ามีอาไม่เคยดูหนังพวกนี้มาก่อน จนเจียน่าได้แซวเธอว่าคงไม่เคยลองสิท่า แล้วเจียน่าก็ได้ถ่ายรูปของมีอา แล้วนำรูปของเธอลงไปโพสต์ในเว็บหาคู่ พอมีอากลับมาบ้านก็มีความรู้สึกแปลกๆ ว่าตัวเองนั้นกระหายปลาสดๆ เธอจึงเดินไปที่ตู้ปลาและได้คว้าปลาในตู้มากิน พอเคี้ยวไปได้สักระยะ เธอก็ต้องรีบเข้าห้องน้ำเพราะได้อาเจียนมาจนหมดลำไส้ จนแม่ของมีอาได้ยินเสียงดังมาจากในห้องน้ำและได้สอบถามลูกว่าเป็นอะไรหรือเปล่า และมีอาได้ตอบกับแม่ว่าเธอนั้นไม่ได้เป็นอะไร วันถัดมามีอาและกลุ่มของเจียน่าก็เริ่มที่จะสนิทกันมากขึ้น ทั้งหมดก็เลยพากันโดดเรียน แล้วไปเที่ยวห้างสรรพสินค้าด้วยกัน โดยที่มีอาเธอก็ได้มีความรู้สึกดีๆให้เจียน่าและอยากให้เจียน่าเป็นเพื่อนสนิทของเธอตลอดไป พอมีอากลับมาบ้าน เธอพบว่าตัวเองเริ่มมีประจำเดือน แต่เธอก็ไม่ค่อยสนใจ เลยไปอาบน้ำเล่นในอ่าง ซึ่งพอถึงช่วงเวลาโกนขนหน้าแข้ง เธอกลับเห็นว่าเหมือนมีพังผืดได้เชื่อมติดกันระหว่างนิ้วเท้าของเธอ มีอารู้สึกตกใจ และมาดูให้แน่ใจว่าเธอเป็นอะไรกันแน่ และเธอก็เห็นชัดมากยิ่งขึ้นว่ามันเชื่อมติดด้วยกันจริงๆ ในตอนเช้ามีอาจึงแวะเข้าไปที่คลินิก เพื่อจะให้หมอตรวจดูนิ้วเท้าของเธอ และเธอเล่าให้หมอฟังว่านิ้วเท้าของเธอมีความผิดปกติหลังจากที่เธอเพิ่งมีประจำเดือน พอหมอได้ตรวจดูก็พบว่านิ้วเท้าของเธอถูกเชื่อมติดกันจนน่าตกใจ หมอได้ถามว่าภายในครอบครัวมีใครเป็นบ้าง แต่มีอาก็ไม่ได้ตอบอะไร มีอาจึงโดนพยาบาลเจาะเลือด เพื่อจะนำเลือดของเธอไปวิเคราะห์ดู แต่เธอกลับรู้สึกไม่สบายใจ เพราะหมอมองเธอเหมือนตัวประหลาด มีอาจึงวิ่งหนีออกมาจากคลินิก และได้ล้มลงร้องไห้เสียใจอยู่บนพื้น มีอาได้รีบกลับมาบ้าน และได้เปิดดูรูปเก่าๆของตัวเอง แต่เธอก็ไม่เคยเห็นภาพตอนที่แม่ได้ตั้งท้องเธอเลย มีอาจึงเดินไปถามแม่ ว่าทำไมแม่ถึงไม่มีภาพตอนตั้งท้องเธอเลย พอแม่ได้ยินแบบนั้นก็ได้เปลี่ยนเรื่องคุย แล้วถามลูกว่าทำการบ้านเสร็จแล้วหรือยัง จนมีอาแอบสงสัย ว่าเธอนั้นใช่ลูกแม่หรือเปล่า มีอาเลิกคิดเรื่องนั้นชั่วคราว และได้เดินทางมาหากลุ่มเจียน่า เพราะว่าวันนี้คือวันที่มีอาต้องเปิดซิง เนื่องจากว่าผู้ชายในเว็บหาคู่ที่เจียน่าได้ส่งไปหาคู่ให้เธอ ก็พร้อมแล้วที่จะมาเจอมีอา เจียน่าก็ถามกับมีอาให้แน่ใจว่า เธอพร้อมแล้วใช่ไหมที่จะลองมีอะไรกับเขา มีอาก็ได้บอกว่าพร้อมแล้ว เธอก็เดินเข้าโรงแรมไป แต่เธอกลับปฏิเสธชายคนนั้น เพราะกลัวว่าเขาจะเห็นเท้าที่ผิดปกติของเธอ จึงได้ออกมาจากโรงแรม โดยมีกลุ่มเจียน่าเฝ้ารออยู่ เจียน่าได้ถามว่ามีอะไรกับเขาหรือยัง มีอาก็ได้แต่ส่ายหน้า เจียน่าเลยมองว่ามีอาเหมือนเด็กน้อย และกลุ่มของเจียน่าก็ได้เดินจากไป มีอาหยุดคิดเรื่องเปิดซิงและได้กลับมาที่บ้าน เพื่อจะรักษานิ้วเท้าของเธอ เธอได้นำกรรไกรมาตัดนิ้วเท้าที่เป็นพังผืดและสมานแผลด้วยพลาสเตอร์ หลังจากนั้นเธอก็ได้ไปหาเพื่อนผู้ชายที่เรียนห้องเดียวกันกับเธอ แล้วสานสัมพันธ์กับหนุ่มคนนี้อย่างเร่าร้อน นั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่าเธอคิดอยากจะเปิดซิงสักครั้ง พอมีอะไรกับเพื่อนเสร็จ เธอก็มานั่งเล่นในป่า และรู้สึกดีมากยิ่งขึ้นเมื่อได้เปิดซิงเป็นครั้งแรก พอถึงตอนเย็นมีอาก็ได้ไปหากลุ่มของเจียน่าเพื่อไปปาร์ตี้ด้วยกัน เธอได้เจอกับชายหนุ่มที่เพิ่งมีความสัมพันธ์กับเขามา หลังจากงานปาร์ตี้ เจียน่าก็เมาไร้สติ มีอาก็เลยประคองมานอนที่บ้านของเธอ ทั้งสองได้มีโอกาสเปิดใจคุยกัน มีอาก็บอกว่าถึงครอบครัวของเธอจะดูสมบูรณ์แบบ แต่เธอก็รู้สึกเหมือนไม่ใช่ลูกแท้ เจียน่าเธอก็รู้สึกขาดแคลนความอบอุ่น เพราะพ่อแม่หย่าร้างกันไปนานแล้ว พอถึงตอนเช้าเจียน่าก็มาทักทายและมาแนะนำตัวกับพ่อแม่ของมีอา ซึ่งพ่อแม่ก็ดีใจที่ลูกมีเพื่อนแล้ว และในวันนี้โรงเรียนก็ได้ไปทัศนศึกษา พอถึงสวนสนุกมีอาก็ไปมีอะไรกับชายคนเดิม แต่มีอารู้สึกเจ็บหน้าท้อง เลยขอไปเข้าห้องน้ำ และได้เห็นว่า ขาของเธอเป็นสีเขียวเหมือนรอยช้ำ และเธอก็เป็นลม เธอฝันเห็นน้ำทะเลสีคราม และมีอะไรบางอย่างอยู่ในน้ำ และเมื่อฟื้นขึ้นมาเธอก็อาเจียนแทบหมดแรง และกลุ่มของเจียน่าก็ได้เข้ามาเจอพอดี มีอาก็เลยวิ่งขึ้นรถและกลับบ้านไป ในตอนเช้าเธอก็พบว่าผิวหนังที่ขาได้ลอกออกมาเป็นแผ่นๆ เธอจึงรีบเก็บเศษผิวหนังพวกนี้ แล้วเอาไปซ่อนไว้ใต้ที่นอน มีอาได้เข้าเรียนในวิชาชีวะ อาจารย์ได้ให้มีอาชำแหละชิ้นส่วนของปลา หลังจากจบคาบเรียน เธอได้กินปลาตัวนั้น และเพื่อนของเธอก็ผ่านมาเห็นพอดี เธอจึงขู่เพื่อนไม่ให้บอกเรื่องนี้กับใครเด็ดขาด มีอาได้ชวนเจียน่ามาที่บ้านในวันหยุดเรียน และให้เจียน่าช่วยค้นเอกสารในห้องแม่ เพราะมีอาอยากรู้ความจริงว่าเป็นลูกแท้ๆหรือแค่ลูกบุญธรรม ในจังหวะนั้นแม่ก็เข้ามาในห้องพอดี จึงไล่ให้ทั้งคู่ออกไป เจียน่าจึงบอกมีอา ถ้ามีอาไม่สบายใจก็มาที่บ้านเธอได้ แล้วเจียน่าก็ได้ออกไปจากห้อง แม่พยายามบอกมีอาว่าเราเป็นแม่ลูกกันจริงๆ ซึ่งมีอาก็ไม่เชื่อ ในตอนเช้าพ่อแม่ก็ได้ออกไปทำธุระ จึงบอกให้มีอาเฝ้าบ้าน ขณะนั้นเองมีอาก็ได้กินปลาที่อยู่ในตู้ปลาจนหมด ตกตอนเย็นมีอาก็ออกมาปาร์ตี้กับเจียน่า ทั้งสองก็สนุกกันมากๆ เจียน่าได้อยู่กับชายคนหนึ่งในสระแล้วก็จมน้ำ มีอาจึงรีบลงไปช่วย หลังจากที่เจียน่าปลอดภัย มีอาก็รีบกลับบ้าน เพราะรู้สึกร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง และได้มีครีบโผล่ขึ้นมาข้างตัว มีอาได้มาลอกหนังที่ขาออก และเจียน่าก็เข้ามาเห็น แล้วบอกให้รีบไปหาหมอ มีอารู้สึกอาย เลยไล่ให้เจียน่าออกไป วันถัดมามีอาได้ไปมั่วกับกลุ่มผู้ชายไม่ดี แต่เจียน่าได้เข้ามาห้ามไว้ พร้อมด่าผู้ชายทุกคน และหลุดปากพูดว่าเท้าของมีอาเป็นแผล พอผู้ชายได้ยินอยากรู้จึงถอดกางเกงมีอา พอได้เห็นต่างก็มองว่ามีอาเป็นตัวประหลาด มีอารู้สึกอายจึงร้องไห้กลับบ้าน เธอได้กินยาหลายเม็ดจนหมดสติไป มีอาได้ตื่นขึ้นในตอนเช้าและพบว่าขาของเธอได้กลายเป็นหางปลาไปแล้ว มีอารับไม่ได้ และต่อให้เธอรู้สึกแบบไหน ก็ไม่มีวันกลับมาเป็นเหมือนเดิม มีอาได้ไปแช่ในอ่างอย่างสบายใจ จนรู้ตัวแล้วว่าเธอนั้นเป็นอย่างอื่นและไม่ใช่มนุษย์ มีอายอมรับกับสิ่งที่เธอเป็น เลยตัดสินใจโทรหาเจียน่าเพื่อให้เจียน่ามารับเธอ พอเจียน่ามาถึงเธอไม่ได้รังเกียจมีอาเลย จึงรีบพามีอาขึ้นรถกระบะและพาไปยังที่อื่น เจียน่าได้พาไปที่ทะเลและทั้งสองก็ได้คุยกัน มีอาขอยืมโทรศัพท์จากเจียน่าแล้วโทรหาแม่ บอกว่าเธอคิดถึงพ่อแม่ราวกับว่ากำลังบอกลากันนัยๆ หลังจากนั้นมีอากับเจียน่าก็กอดร่ำลากัน แล้วมีอาก็ว่ายน้ำลงทะเลไป เพื่อไปตามหาแม่แท้ๆของเธอ และหนังเรื่อง Blue my mind ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้